ความรักสูญเสียไปแล้วก็สามารถหาใหม่ได้ 衣服破了可以再补เสื้อผ้าขาดแล้วสามารถเย็บใหม่ได้房子旧了可以改建บ้านเก่าแล้วสามารถซ่อมแซมใหม่ได้但是แต่ว่า人心一旦伤了เมื่อไหร่ที่สภาพจิตใจโดนทำร้ายแล้ว无药可救ไม่มียารักษาได้信任一旦失了เมื่อไหร่ที่ความน่าเชื่อถือสูญเสียไปแล้ว难以恢复ยากที่จะกลับมาเหมือนเดิม钱没了可以再赚เงินหายไปแล้วสามารถหาใหม่ได้朋友没了可以再交เพื่อนไม่มีแล้วก็สามารถหาใหม่ได้爱情没了可以再找ความรักสูญเสียไปแล้วก็สามารถหาใหม่ได้最后记住สุดท้ายจงจำไว้นะ其实你什么都不缺จริงๆแล้วคุณไม่ได้ขาดอะไรเลย你只缺一份重新开始的勇气คุณแค่ขาดความมั่นใจและความกล้าหาญในการเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง สำหรับคนที่อยากจะเรียนสดกับเหล่าซือตลอดชีพ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และจะมีโปรพิเศษสำหรับคนที่ทักเข้ามาก่อนนะคะ